สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ พามา มุดอยู่ ข้างบ้านรกๆของย่าจ๋านะคะ เพราะว่าตอนนี้ พอดีย่าจ๋า เอาดินที่หมักไว้นะคะเนี่ย มาผสมคลุกใหม่กับ น้ำฮอร์โมนนมสดที่ย่าจ๋าผสมไว้นะคะ ข้างบ้านย่าจ๋าจะรกมากย่าจ๋าจะ คือตอนนี้มาเบียดเบียดอยู่ย่าจ๋าไม่อยากจะยกกระมังออกไป ย่าจ๋าก็เลยจะมาถ่าย ให้ดูตรงนี้ก็ดูแบบรกๆก่อนนะคะที่จริงมันรกกว่านี้อีกเนี่ยมุมข้างหลังข้างๆย่าจ๋ายังไม่ถ่ายดูเพราะว่ามันจะเป็นกระสอบปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรของย่าจ๋าถังเต็มไปหมดคือยังไม่ได้เคลียร์ค่ะ ย่าจ๋าจะพามาชวนดู ที่จริงอ่ะ ที่ย่าจ๋าย้ายเคไว้ที่ลงไปเมื่อ หลายเดือนก่อนนะคะเนี่ยค่ะที่มันข้อดีย่าจ๋าจะมาเปรียบเทียบข้อดีคือว่าการที่เราใส่ดินน้อยๆไว้ก่อนจะดีค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะย่าจ๋าใส่ดินไว้ มัน ไม่ถึงครึ่งกระถาง ที่จริงอ่ะใส่ประมาณเลยขอบกระถางครึ่งขึ้นมาหน่อยเดียวเนี่ยเกือบทุกต้นแล้วค่ะเมื่อกี้ย่าจ๋าก็เติมไปประมาณ8กระถางแล้ว เนี่ยก้าเขาจะอยู่แบบประมาณนี้ค่ะคือเขาจะไม่ค่อยโตไปไหนรากเขาก็หากินเนี่ยรากเขาก็เต็มหมดแล้ว แล้วย่าจ๋าก็ มา นึกถึงว่าข้อดีของเขาคือที่เราใส่ดินน้อยๆเราทำให้เขามีอาหารกินที่เพียงพอในกระถางใบเล็กๆข้อดีของเขาก็ เราไม่ต้องย้ายกระถางใหม่ค่ะ ก็คือ จะเติม เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นกระสอบ ขี้วัวของย่าจ๋านะคะเนี่ยค่ะ กระสอบขี้วัวย่าจ๋าไม่ได้เตรียมตัวจะถ่ายหรอกค่ะแบบ คือตอนนี้ย่าจ๋าทำอะไรตามหน้างานค่ะวันหนึ่งย่าจ๋าทำอะไรก็คือ นึกขึ้นมาได้ก็คือจะถ่ายเลยจะไม่ได้วางแผนว่าย่าจ๋าจะทำ วิดีโอนะคะก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็คือทำกันสดๆเลยคือคิดอ่ะเดี๋ยวขอกระสอบปุ๋ยแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ขี้วัวย่าจ๋า ข้างบ้านมีแต่กระสอบปุ๋ย ขี้วัวย่าจ๋าเนี่ยค่ะก็จะมีก้อนบ้าง แล้วอันนี้ก็เป็นดินหมักส่วนหนึ่งแล้วย่าจ๋าเติมดินเหมือนย่าจ๋าเก็บพวกเศษใบไม้เศษ ใบไม้แห้งกับดินเก่าที่ไปตากแล้วเก็บใส่กล่องโฟมไว้นะคะ แล้วมันมีไส้เดือนไปอาศัยอยู่แล้วเขาขึ้นมา ถ่ายมูลถ่ายขี้ไส้เดือนไว้ ด้านบนย่าจ๋าก็เลยไปขูดขูดมาได้2ถังเล็กๆแต่ย่าจ๋าก็ไม่มั่นใจนะคะว่ามันจะเป็นมูลไส้เดือนที่มีประโยชน์หรือเปล่าแต่ก็เห็นมันเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆร่วนๆนะคะเย็นๆย่าจ๋าก็ไปโกยมาได้สองถังเล็กๆมาผสมกับดินที่เราหมักไว้ ข้อดีนะคะ ก็คือกระถางเราเติมดินนิดเดียวใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง พอเราปลูกไปเนี่ยหลายเดือนแล้วนะคะตั้งแต่ก่อนที่ ย่าจ๋าคิดว่าลงคลิปไป จำไม่ได้แล้วค่ะแต่รู้ว่า ก่อนที่พี่สาวจะติดโควิด เดือนมิถุนา ทำไปเดือนพฤษภา น่าจะพฤษภาได้มั้งคะประมาณนั้น ที่ย้ายใส่กระถางไว้ที่ย่าจ๋าลงคลิปไปเมื่อก่อนนะคะที่ย่าจ๋าลงคลิปเนี่ยมีรุ่นอันเดียวนะคะ ที่ว่าย้ายก้าเคลนะคะ ก็คือเนี่ยพวกนี้แหละ ย่าจ๋าเติมดินไปนิดเดียว แล้วทีนี้ พอมันหมดธาตุอาหารรากเขาก็จะเริ่มทยอยออกหากินด้านล่าง แต่ย่าจ๋าจะยังไม่เปลี่ยนกระถางค่ะเพราะว่าพื้นที่ยังจะไม่พอวาง ย่าจ๋าจะเติมเนี่ยค่ะขี้วัว ป่นๆนะคะสักกำมือหนึ่ง โรยไปรอบๆกระถางอย่าให้โดนโคนเขาโดยตรงค่ะ โรยไปเลยแล้วก็เอาดินที่เราผสมปรุงไว้นะคะเติมลงไป เลยค่ะ นี่ค่ะเป็นการ แบบว่า มันดีอย่างค่ะ เนี่ยการทำวิธีเนี้ยมันก็จะทำให้เราประหยัดพื้นที่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่อีกก็คือเติมปุ๋ยให้เขาลงไป ได้เยอะนะคะเนี่ยเติมได้อีกรอบหนึ่งค่ะถ้าเกิดรากเขา ยังไม่โดนแดดตรงๆเนี่ยค่ะเติมไปย่าจ๋าจะไม่เติมเต็มนะคะ ก็คือประมาณให้มันเหลือขอบไว้แบบนี้แหละ เติมไปเรื่อยๆ ถ้า เผื่อลูกค้าเขาอยากได้กระถางเล็กก็ให้เขามาเลือกเอาแล้วก็ยกไปเลยกระถางไซส์เล็กเราก็ขายราคา กระถางไซส์เล็กแล้วต้นเขาจะโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่ะ ย่าจ๋าขายกระถางละ50 บาท เคยขายแล้วต้นเขาจะโตกว่านี้ค่ะแต่กระถางไซส์นี้แหละค่ะ กระถางละ50 บาท ไซส์หนึ่งลูกค้าเขามาเลือกเอาที่บ้านเลยค่ะเขาเลือกเอา บางทีเขาอยากจะไปเลี้ยงต้นเล็กๆนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเขาเลี้ยงรอดไหมอะไรไหมเขาก็จะไม่เอากระถางใหญ่เพราะกระถางใหญ่ย่าจ๋าขายกระถางละ100คือต้นโตมากเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปก็คือพร้อมเก็บทานได้เลยแต่อันนี้คือมันบางคนเขาอยากไปเลี้ยงต่อนะคะว่าเขาจะเลี้ยงรอดไหมค่ะ ก็เนี่ยค่ะทำแบบนี้ ย่าจ๋าก็จะเติมไปเรื่อยๆ อย่างสโลแกนของย่าจ๋านะคะที่เคยบอกไว้แล้วว่า ย่าจ๋าจะไม่ทิ้งก้า โดยที่เขายังมีชีวิตอยู่แบบนี้นะคะอย่างเงี้ยคือต้นเล็ก ธาตุอาหารหมด ย่าจ๋าจะไม่ทิ้งย่าจ๋าจะ บำรุงต่อ จนกว่าเขา ถ้าไม่รอดก็คือจนกว่าเขาจะตายไปแบบไม่มีชีวิตเลยนะคะคือแห้งตายไปเปื่อยตายไปย่าจ๋าถึงจะทิ้งนะคะเพราะว่าย่าจ๋าจะเป็นคนที่ เสียดายของเสียดายกล้าผัก อันนี้ค่ะเดี๋ยวย่าจ๋า จะลองบำรุงดูนะคะก็ใส่เหมือนเดิมกับขี้วัวโรยลงไปแล้วก็เอาดินที่เราผสมไว้นะคะ เติมลงไป ดูซิว่าเขาจะ งามขึ้นมาไหม เพราะว่าธาตุอาหารเขาหมดดินเขาน้อยบางต้นเขาไม่แข็งแรงย่าจ๋าเสียดายก็เอามาลงกระถางไว้ค่ะ คือลงกระถางไว้แบบนี้แหละ ลงกระถางไว้เสียดายกล้าเป็นคนเสียดายกล้าผักเราจะไม่ทิ้งอะไรง่ายๆถึงเราไม่ขายเราก็เก็บไปกินได้ทำน้ำผักปั่นได้เอาไว้ทำผัดคะน้าเนี่ยค่ะเติมไปประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวเติมได้อีกรอบนึงค่ะย่าจ๋า จะเติมไปอีกรอบนึงนะคะก็เติมไป อีกหลายต้นค่ะ นี่ค่ะต้นเล็กๆดินเขาก็จะแค่นี้เองค่ะ เนี่ย ครึ่งกระถาง เนี่ยเราก็ พรวนๆเอานิ้วมือเพราะดินย่าจ๋าเขาจะร่วน ก็พรวนๆเข้าไปหน่อยนึง พรวนๆเข้าไปเอามือนี่แหละค่ะ วันนี้ย่าจ๋าถอดถุงมือใส่หลายรอบแล้วย่าจ๋าล้างตากแล้ว ก็เลย มานึกขึ้นไม่ได้แบบว่า หอมหัวหอมมัน ไม่มีดินที่จะมาปลูกเสียดายค่ะแล้ว มันงอกย่าจ๋าเอาหอมแดงมาปลูก ย่าจ๋ามาปรุงดินแล้วดินมันเหลือ ย่าจ๋าก็เลยเอามา ย้ายเคลดีกว่าตอนแรกก็กะจะย้ายอันไหนใบมันไม่สวยก็เด็ดออกนะคะเด็ดทิ้ง ตอนแรกก็จะ ปลูกแค่หอมแดงกับ ใบต้นขึ้นช่ายวันนั้นย่าจ๋า ซื้อขึ้นช่ายมาจะตัดต้นมันตัดรากมันแล้วเสียดายค่ะไม่ทิ้งย่าจ๋าก็เก็บไว้ ย่าจ๋าก็เลยเอา มาปลูกในกระถาง เดี๋ยวดูแต่ว่ามันไม่ค่อยดีแล้วถ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ย่าจ๋าแช่น้ำไว้2 คืนแล้วมัน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ก็เสียดายไม่ทิ้งค่ะเอาลงดินไว้ก่อนรอดไม่รอดค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะก็ได้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ3กระถางแล้วอันนี้ไม่มีใบเลยนะคะ มีอยู่ใบเดียวแต่เขายังไม่ตายค่ะ เขายังรอดอยู่ ย่าจ๋าก็ไม่ทิ้งค่ะเสียดายก็ซุยๆดินขึ้นมาให้มันกบโคนนิดนึง แล้วก็เติมขี้วัวไปสักกำมือนึง ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ค่อยๆเติม แล้วก็เติมดินลงไป เดี๋ยวย่าจ๋าจะมาดูนะคะไอ้พวกที่ไม่มีใบเนี่ยมันจะรอดไหม ย่าจ๋าก็ทำอย่างนี้ประจำต้นไหนรอดก็รอดต้นไหนไม่รอดเราก็พอมันตายมันแห้งไป เราก็ถึงว่าเขาตายแล้วแน่นอน เราถึงทิ้งนะคะถึงจะเอาไปเทออกจากกระถาง เพราะย่าจ๋าสงสารต้นไม้ค่ะ ไม่อยากถอนทิ้งถึงเขาจะไม่งามแต่ย่าจ๋าก็เก็บกินนะคะ ส่วนมากย่าจ๋าไม่ค่อยกินได้กินผักที่งามๆมากหรอกค่ะ งามๆมากย่าจ๋าจะขาย แต่ถ้าเกิดไอ้พวกไม่งามเนี่ยย่าจ๋าก็เอามากินเอง เนี่ยค่ะ ต้นนี้ ต้นโตนะคะย่าจ๋าถอนวัชพืชออกมันมีวัชพืชนะคะย่าจ๋าก็ถอนออก เนี่ยค่ะ ดินเขา ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ มีวัชพืชเราก็ถอนออกถอนออกนะคะ แล้วก็เอามือซุยๆดินขึ้นมาหน่อยนึงเอานิ้วซุยๆดิน นี่ก็เริ่มจะมี หนอนกินบ้างแล้วนะคะเนี่ยเพราะว่า เราไม่ได้บำรุงเนาะไม่ได้ฉีดอะไรด้วย เดี๋ยวจะทำ เหล้าขาวหมักนั้นไว้กะว่าจะเอามาฉีด ป้องกันหนอนก่อนก็ตัวทำเหมือนกันค่ะป้องกันหนอนก่อนที่เขาจะมาลงเยอะ เดี๋ยวยายจ๋าพร้อมฉีดเมื่อไหร่เดี๋ยวยายจ๋าจะมาพาฉีดนะคะยายจ๋าหมักไว้ น้ำส้มสายชูเหล้าขาวพริกนะคะ พริกน้ำส้มสายชูแล้วก็เหล้าขาว40 ดีกรีค่ะยายจ๋าหมักไว้ใส่ขวดไว้ แล้วยายจ๋ายังไม่ได้กรองออกยายจ๋าจะเอามาพ่นวันไหนไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะวันนี้ พองานเริ่มเยอะทีนี้ยายจ๋าก็เริ่มงานล้นมือ ยายจ๋าทำอะไรไม่รีบค่ะยายจ๋าเป็นคนสโลไลฟ์มาก ทำเรื่อยเปื่อย ทำแบบว่าใจเย็นๆนะคะเป็นยายจ๋าเป็นคน ทำอะไรไม่รีบร้อนจริงๆบางคน บางทีก็คิดว่าตัวเองทำอะไรเฉยทำอะไรช้าแต่มันคือความสุขของเราที่เราทำอะไรแบบไม่เร่งรีบนะคะทำเรื่อยๆถ้าเร่งรีบเราเหนื่อยเดี๋ยวเราจะท้อเดี๋ยวเราจะไม่อยากทำอะไร เนี่ยค่ะต้นนี้ก็รากเขาเริ่มออกแล้วค่ะเนี่ยค่ะรากเขาเริ่มออกแล้วออกหากินข้างนอกแล้ว ก็คือ เราก็เก็บใบล่างออก เก็บใบล่างออกใบที่ไม่สวยก็เก็บออก นะคะอันนี้ก็เอามือซุยๆดิน นิดนึงก็เติมธาตุอาหารเข้าไปก่อนค่ะ ก็เติมอันนี้ถ้าเกิดว่าดินเขาไอ้นี่ต้นเขาเริ่มโตรากเขาเริ่มออกข้างนอกแล้วเงี้ยเดี๋ยวยายจ๋าก็ จะ ทยอย ถ้าเกิดว่าเติมไปรอบนี้เสร็จ ก็ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ แต่ต้องเอาไปตั้งในที่ ที่รากเขาไม่โดนความร้อนมากนะคะเพราะรากเขาทะลุออกนอกกระถางแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเราเติมธาตุอาหารให้เข้าไปเดี๋ยวเขาจะสร้างรากฝอยขึ้นมาค่ะ เขาจะสร้างรากฝอยขึ้นมาหากิน บนปุ๋ยที่เราเติมลงไปในกระถางนะคะเขาจะไม่สร้างรากลงข้างล่างต่อค่ะ ก็คือเขาจะหยุดอยู่แค่นั้น แล้วเขาก็จะหากินอยู่ข้างบนที่เราเติมปุ๋ยไปให้เขาเนี่ยค่ะ มันก็จะรากเขาก็จะออกแค่นี้ค่ะมันจะหยุดอยู่แค่นี้ นี่ค่ะ หลายกระถางนะคะอันนี้ก็ต้นเล็กๆค่ะแก่นๆ คือตอนที่ยาจ๋าเอาไปลงก้าเขาจะไม่สมบูรณ์นะคะต้นพวกเนี้ย กล้าเขาจะเป็นเล็กๆแล้วพอเอาไปลงแล้วเขาก็จะโตได้แค่นี้แหละค่ะคือมันไม่สมบูรณ์แต่ย่าจ๋าไม่ทิ้งไงค่ะสโลแกนของย่าจ๋าถ้าไม่ตายไม่แห้งย่าจ๋าจะไม่ทิ้งกล้า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะ ถ้าจำเป็นจริงๆบางครั้งก็มีของที่ว่าเราต้องเคลียร์สวนเคลียร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทิ้งบ้างแต่ว่าน้อยมาก อันไหนก็ช่าง ปล่อยให้จน ออกดอกคาต้นแห้งตายไปย่าจ๋าถึงจะเคลียร์สวนทิ้งนะคะ นะคะก็ประมาณนี้ ย่าจ๋าก็ชวน มา ย้ายไม่ใช่ย้ายค่ะ เติมดินให้กระถางน้องเคลเรานะคะเคลคะน้าใบหยิกเนี่ยดูค่ะต้นนี้แกนใบเหลืองด้วยไม่สมบูรณ์เดี๋ยวย่าจ๋าจะลองบำรุงดู ต่อไปนี้ย่าจ๋าจะ บำรุงต้นไม้แล้วค่ะเริ่มทยอยบำรุงแล้ว เดี๋ยวอันนี้เอาดินออกสักหน่อยหนึ่งใส่นี้ไว้ เพราะว่าเขา ต้นเล็กถ้าเราเติมดินไปเยอะมันจะกบไปย่าจ๋าก็จะเอาดินออกหน่อย ดินออกหน่อย เราอยากได้ดินปุ๋ยให้เขาเยอะๆเขาจะได้ต้นโตมาเดี๋ยวถ้าเกิดใส่ดินไปเยอะเดี๋ยวท่วมต้น ไปอีกเดี๋ยวย่าจ๋าก็ทำเหมือนเดิมพอแล้วค่ะนี่ค่ะปุ๋ยคอก ขี้วัวเราเติมลงไปไม่ได้หมักนะคะอันนี้ย่าจ๋าจะทำแบบนี้ตลอดมันเหมือน ถึงดินเราจะผสมแล้วหมักแล้วอะ แต่ถ้าเป็นผักสลัดอะย่าจ๋าไม่ใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าคือเป็นเคลเราคิดว่าเขาจะอยู่ในกระถางนานนะคะ ย่าจ๋าก็เลยชอบจะเติม ขี้วัวปุ๋ยคอกขี้วัวลงไปให้เขาด้วยนะคะ อันนี้ค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้นเขาโตก็เติมดินได้อีกประมาณอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวรอให้เขาโตก่อนนะคะ ก็นี่ค่ะ เกือบจะเสร็จเลยนะเนี่ย ก็นานเหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นเล็กๆกระถางดินนิดเดียว เอาวัชพืชออก นะคะ วัชพืชออกก็ ซุยดินโกยดินขึ้นมากบโคนเขาค่ะ อันนี้ต้นเขาสูงอยู่เติมดินได้อีกเยอะอยู่ เขาแข็งแรงต้นเคลคะน้าเคลทุกอันนะคะเขาจะถ้าไม่หนอนไม่รบกวนเขานะคะ เขาจะทนคงทนแข็งแรง จะดีค่ะเขาจะอยู่ได้นานแล้วก็ปลูกง่าย มันมีปัญหาตรงหนอนนี่ค่ะหนอนมันมารบกวนเขานี่แหละที่ย่าจ๋าปลูกหนอนตัวเล็กๆเดี๋ยวพอเริ่มโตเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ มีมารบกวนเรื่อยเราต้องคอยเก็บหนอนอย่างที่คลิปก่อนๆที่ย่าจ๋าลงไปอันนี้ต้นเขาจะไม่ค่อยตรงใบหักเลยค่ะย่าจ๋าโดนเขากรอบจัด เคลเขาจะกรอบนะคะ ต้นเขาแก่แล้วเขาก็กรอบค่ะเคลดีข้อดีแม่ย่าจ๋านะคะฟันเหลือซี่เดียวเขากินได้ เขากินได้นะคะเคล นะคะ อันนี้ก็จะเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มโตขึ้นมา นะคะ นี่เติมได้อีก เขาก็จะโตขึ้นมา เอียงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ ฟื้นตัวขึ้นมาตั้งตัวใหม่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะจะเสร็จแล้วเหลืออีกกระถางหนึ่งดินก็ยังเหลือนะคะ ค่ะ นี่ค่ะย่าจ๋าก็นี่เลย เอาดินออกนิดนึง ดินเขาแน่นอันนี้มันเป็นดินถุงนะคะที่ย่าจ๋าซื้อมาเห็นไหมสังเกตดูว่า แกบดำมันจะเยอะมาก ไม่ค่อยมีธาตุอาหารแต่ว่าเขาจะเก็บความชุ่มชื้นเยอะค่ะแกบดำ ย่าจ๋าก็ซุยดินขึ้นมา มันจะเย็นนะคะแกบดำ เนี่ยย่าจ๋าก็เติมขี้วัวลงไป เติมเยอะหน่อย เนี่ยมีหญ้าแล้วก็ถอนออกแล้วเราก็เติมดิน ปรุงปลูกที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ ย่าจ๋าอยากจะชำสะระแหน่แต่ย่าจ๋าจะหิวข้าวแล้วนะคะเนี่ย ต้องไปซื้อของอีก นี่ค่ะอันนี้ก็เติมดินรอบนี้รอบหน้าเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะกระถางใหญ่ ต้นเคลย่าจ๋าเยอะแล้วย่าจ๋าจะมี ไอ้นี่ไหมมีพื้นที่วางหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเปลี่ยนกระถางใหญ่ขึ้นมา นะคะแค่นี้นะคะสุดแล้วค่ะอันนี้ค่ะได้ตั้งกี่กระถาง5 8 9 10 10กระถางพอดีย่าจ๋าเมื่อกี้ก็เปลี่ยนไปได้อีก8กระถาง เยอะนะคะยังเหลืออีกเยอะค่ะ เคลที่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วก็ต้องเอาก้าลงใหม่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะย่าจ๋ามือก็เป็นแผลเลอะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋ามาบอกมาแนะวิธี ย้ายก้าเคลหรือผักต่างๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องเติมดินให้เต็มกระถางทีเดียวนะคะมันไม่ต้องเติมดินให้เต็มกระถางแบบนี้ทีเดียวตั้งแต่เริ่มย้ายค่ะ เราเติมไปแค่ ไม่เต็มค่ะให้มันเหลือ ครึ่งกระถางหรือว่าให้เลยครึ่งมาดีกว่าค่ะแต่อันนี้ของย่าจ๋าก็เติมน้อยไปหน่อยแต่ถ้าเกิดเติมน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไรเราก็แก้ไขโดยวิธีนี้ค่ะรอให้เขากินธาตุอาหารไปจนหมดก่อน แล้วเราค่อยมาเติมตามทีหลังไม่ต้องย้ายกระถางไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง ก็ ถ้าเกิดเป็นผักสลัด เราก็ใส่ไปประมาณนี้ ค่ะได้ แล้ว เราเติมปุ๋ยคอกได้อีก2รอบ เราก็เก็บเกี่ยวผักสลัด อายุเก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวหรือว่าเติม2รอบหรือเติมปุ๋ยคอกอย่างเดียวไม่ต้องเติมดินปรุงปลูกก็ได้ค่ะเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปได้2รอบหรือรอบเดียวเพราะว่าดินเราก็ปรุงไว้สำเร็จแล้ว เราก็เก็บเกี่ยวงามพอที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว เราก็ปรุงไปแล้วก็เติมไปครั้งเดียว เติมปุ๋ยไปอีก2ครั้งเขาจะงามมากเติมครั้งหนึ่งเขาก็จะงามขึ้นมาอีกหน่อย แล้วเราก็ต้นใหญ่เราก็พอเก็บแล้วค่ะสลัดนะคะแต่เคลอะอายุเขาเยอะ เราบำรุงดีเขาจะอยู่ได้นาน เราก็เติมไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องว่า7วันหรือ8วันเติมทีไม่ใช่ค่ะสำหรับย่าจ๋า ดูสภาพต้นกล้าค่ะเขาเริ่มโทรมหรือว่าเริ่มไม่งามใบเหลืองย่าจ๋าจะเติมอีกทีหนึ่ง นะคะไม่จำเป็นต้องว่า7วันเติมทีแต่น้ำหมักก็มีเวลาก็ลดเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้เพิ่มปุ๋ยคอกดินปรุงปลูกนะคะเราก็เติมสัก ก่อนการเก็บเกี่ยวผักสลัดเติมสักครั้งหนึ่งหรือ2ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ได้ แต่เคลเราเติมได้เรื่อยๆเปลี่ยนกระถางได้เรื่อยๆเราต้องดูสภาพว่า ต้นกล้าเราลากออกหากินข้างนอกหรือยังดินมันเต็มกระถางไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่เต็มเราก็มาเติมอย่างเนี้ยค่ะแก้ไข ไม่ต้องย้ายกระถางไม่ต้องเปลี่ยนกระถางก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็มาแนะนำวิธีการแก้ไขสำหรับต้นกล้าชะงักไม่เจริญเติบโตแล้วธาตุอาหารหมดแล้วดินเขายังไม่เต็มกระถางนะคะเราสามารถที่จะ เติมดินลงไปได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง เติมดินเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปได้นะคะ ก็คลิปนี้ย่าจ๋าก็พาแนะนำ ไม่ใช่แนะนำหรอกค่ะมาชวนทำดีกว่า มาบอกวิธีที่จะแก้ไขการที่ ผักเรามันชะงักการเจริญเติบโตเราก็บำรุงเขาแบบนี้ก็ได้ค่ะเติมปุ๋ยคอกกับปุ๋ยหมักวิธีง่ายๆนะคะ แก้ไขง่ายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็นานพอสมควรแล้วแต่ย่าจ๋าจะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมคลิปย่าจ๋าจนจบนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าจ๋าด้วยนะคะ ถ้ามีใครมีอะไรดีๆก็มาช่วยแนะนำย่าจ๋าคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเพราะว่าบางทีย่าจ๋าก็ ไม่รู้อะไรบางทีก็ทำผิดแต่ก็คือการลองค่ะการทดลอง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ